นะคะเอาไปต่อที่ ชายคนนี้
ครับ
ซานโช่ใช่ไหม
เอาซานโช่เลยใช่ไหมจาดอนซานโช่
ไปดูซานโช่ก่อน
ก็ผลงานดีมากต้องยอมรับแบบนั้นล่าสุดปีนโต๊ะร้องเพลง
ใช่ <laughs> โอ้แล้วเขาไปโพสอะไรอ่ะไปโพสคลิปอ่ะที่มีคนหาว่าไปกระแสะเทนฮากหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เออ
ครับ
อืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเกเรต เซาธ์เกตบอกโอ้ยผมปีกเยอะแล้ว <laughs> เล่นดียังไงผมก็ไม่เลือกมาหรอก
ค่ะ
ยูโร 2024 ยังไม่มีชื่อจาดอนซานโช เพราะถ้าดูวิงเกอร์ของอังกฤษจริงโหปุกโยซาก้าโคพาเมอร์ฟิลโฟเดนมาคัตแรดฟอร์ด
ใช่
เอ้ยหรือว่าแรดฟอร์ดกับซานโชใครดีกว่ากัน
<laughs> หรือไม่เก็บเขามีอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอันนี้ไม่เก็บเธอไว้ทั้งสองคนไปเถิด คือเขาบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ย และเอาจริงป่ะเราว่าเซาเกตอาจจะต้องได้ยินเรื่องหรือประสบโดยตรงกับเรื่องวินัยอะไรอย่างมีแบบป๊อปเกี่ยวไหม
เคยฮะกับทีมชาติอังกฤษเขาเคยไปสายรอบหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
เคยเจอแน่นอน
อาจารย์เนี่ยจะไม่ชอบไงรู้สึกว่าเคยมาแล้วก็
โหไม่อยากจะพูดเลย
ถ้าเกิดหาคนอื่นได้ก็เอาคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างงี้
คือเขากับทีมชาติอังกฤษกับแมนยูนี่นะคนละคนกับดอร์ทมุนด์อ่ะ ก็เอาง่ายๆครับคลิปที่ล่าสุด ไปปีนโต๊ะแล้วก็ร้องเพลง Someone Like You ของ
ร้องเพลง
Adele อ่ะ ผมถามว่าคุณผู้ชมเห็นอะไรเขาเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว คนเป็น leader
ไม่ แล้วมันเลือกเพลงนะ Someone Like You ของ Adele อ่ะ
มันหมายถึงอย่างอื่นใช่ไหม
มันคือแบบ ไม่เป็นไรอ่ะเนื้อเพลงมันไม่เป็นไรสักวันหนึ่งฉันจะหาคนอื่นที่แบบ Someone Like You อ่ะเนอะวะ คือเหมือนกับแบบว่าทิ้งไปทิ้งเนื้อหามันประมาณว่าเธอทิ้งฉันไปมีชีวิตใหม่ก็ไม่เป็นไรวันหนึ่งฉันก็จะมีชีวิตของฉันแล้วก็หาคนที่มันเป็นเหมือนอย่างเธออะไรอย่างเงี้ย
เห็นเนี่ย
เนี่ย
มันมีคนพูดอยู่เหมือนกันว่าประชดหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายเขาไปสื่อมาเขาบอกเป็นเพลงที่ซานโชชอบมานานแล้ว แล้วก็ ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ลำโพงตัวเนี้ยยี่ห้อดังเนี่ย
โอ้โห
เป็นลำโพงแชมเปี้ยนนะ เพราะว่าเขาเคยหิ้วไปเวมบลีย์และแมนยูได้แชมป์
อ๋อหลังจากนั้นก็เลยพกเลยติดตัว
คาราบาวตอนชนะนิวคาสเซิล คืออย่างนี้ฮะในห้องแต่งตัวเนี่ยพวกนี้บ้าเพลงกัน
อืม
เขาจะมีสิทธิ์เป็นดีเจได้1วัน
อืม
ถ้าหากคุณฟอร์มดี
ค่ะ